สวัสดีครับนี่คือไข่กบนะครับผมที่เราเพาะเมื่อคืนนะครับ จำนวน60แม่นะครับผมเต็มกระมังหนึ่งครับมีประมาณอยู่กับเกือบ 30,000 ฟองนะครับผม
สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวินาชาแนลค่ะ คลิปนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาดูกบน้องโอ๊ตนะคะ น้องโอ๊ตส่งข่าวว่าเพาะพันธุ์กบแล้วนะคะ ย้ายออกจากบ้านเอามาไว้ทุ่งนาค่ะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยน้ำบาดาลนะคะเพาะแล้วกบยุบค่ะ กบไม่เกิดนะคะก็เลยออกมาทำที่ทุ่งนาใช้น้ำธรรมชาติน้ำบ่อธรรมชาตินะคะ เห็นบอกว่าเพาะมา5 วัน ลูกกบออกแล้วแหม่มก็เลยอยากเห็นค่ะ
เขียวครู
โอ้น้ำเขียว น้ำธรรมชาติมันก็จะออกใสๆเขียวๆแบบนี้นะคะ
น้ำแบบนี้กบชอบ
แล้วคะอ๋อน้ำแบบนี้กบชอบ
ไอ้ออสมันหนาครู
อ๋อให้ออกซิเจนด้วยนะคะ
ออสมัน ฟักเยอะครับแล้วถ้าเกิดไม่ให้มันตอนคืนกลัวมันแบบว่ามันหายใจไม่ออก
อ๋อค่ะ
แต่ก็ตอนคืน
มีทั้ง3บ่อเลยเหรอโอ๊ต อ๋อ
ตอนแรกจะเอาแค่2บ่อเพราะว่าไข่มันเยอะเกิน
ไข่อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะหลายหมื่น
หลายหมื่น
หนึ่งกระมังอะครับ
โอ้โห5 คืนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ออกแล้วนะคะทุกท่าน
คืนที่ห้า
ดูสิคะแผบเดียวเท่านั้นเองได้แล้ว โอ้กางกระชังก็ไม่ยากเลยนะคะเนี่ยแหม่มละกางกระชังยากยาก น้องโอ๊ตก็จะกางกระชังง่ายมากเลยปัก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 แหม่มละโอ้ต้องหาอิฐ หาดินมาทำเป็นขอบเป็นกั้นไม่ต้องเลย เนี่ยนะคะ น้ำธรรมชาติออกเขียวๆหน่อย
เนี่ยครู
น้องโอ๊ตบอลนี้ดีกว่าไหมคะไอ้นั้นมันสะท้อน
อ๋อเนี่ย
เงา เนี่ยค่ะทุกท่าน5 วันแล้วนะคะออกตัวออกหางอีกกี่วันน้องโอ๊ตขายได้เนี่ย
อีกสัก3 อาทิตย์นะครู
3 อาทิตย์
ครับ
โดยปกติเราฟักไข่เนี่ย ใช้เวลาตั้งแต่วันที่พ่อกับแม่เข้าคู่กัน
ครับ
จนถึงขายนี่ประมาณเท่าไหร่น้องโอ๊ต
ก็ ประมาณ30 วันครับครู
30 วันเดือนหนึ่งนะคะน้องโอ๊ตให้อาหารอะไรกินนี่
ให้อาหารกบครับ
อาหารกบ
ครับอาหารกบโปรตีน 37%
อาหารกบโปรตีน
กบเล็ก
37% กบ
ให้บอก
แล้วตอนนั้นที่โอ๊ตว่าอาหารอะไรอ่ะ
อาหารปลาสลิงครับ
อือฮึ
มันก็ใช้ได้แต่ว่ามันแพงกว่า
มันแพงอ๋ออาหารกบก็ใช้ได้โอ๊ตเคยใช้ไหมนี่
แพงกว่า ใช่ครับประจำ
อาหารกบก็ได้ค่ะทุกท่านกบเล็กโปรตีน 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
จริงๆ ตอน 37แต่บางคนถ้างบน้อยก็อาหารปลาดุกก็ได้ครับ
อาหารปลาดุก
แต่ว่ามันจะโตช้ากว่าหน่อยแต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ อาหารปลาดุกโตช้านะคะอาหารกบจะโตไว
แต่ถ้าเป็นช่วงแรกเกิดต้องปั่นเป็นผงนะครับครู ต้องปั่นเป็นผงแล้วก็คลุกกับน้ำปั้น
กี่วันเขากินอาหาร
3 วันครับ
3 วัน
แต่ต้องมีข้อแม้คือต้องให้เขากินไข่เสียไข่ที่ว่าไม่ฟักให้หมดก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยให้อาหารตามครับ
อ๋อ ไข่กบเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวฟักและตัวไม่ฟักใช่ไหมคะตัวไม่ฟักก็จะกิน
ใช่ ครับให้ออสที่มันออกมาใหม่ๆครับ3 วันแรกกิน
ให้ออสที่ออกมาใหม่
ถ้าถุงไข่แดงยุบปุ๊บก็เขาก็เริ่มหากินละ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราเอาอาหารไปให้ตอนที่ไอ้ถุงไข่แดงไอ้ที่มันกินไข่แดงยังไอ้กินไข่เสียยังไม่หมดอ่ะมันทำให้น้ำเน่า ถ้าน้ำเน่ามันจะไม่เป็นสีเขียวครูมันจะเป็นสีเหลือง
อ๋อเหรอคะ
ครับ
น้ำเน่าจะเป็นสีเหลืองนะคะทุกท่าน
ใช่ อันนี้มันเป็นน้ำที่ว่ามันโดนแสงแดดแล้วก็โดนไอ้พวกอาหารนี่ครับ
อาหารตะไคร่น้ำเนาะขึ้นแต่
ใช่ครับมัน ไอ้แพลงก์ตอนพืช มันเป็นแพลงก์ตอนพืชครับ
อ๋อแพลงก์ตอนพืชก็เป็นอาหารของลูกออสเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าเป็นน้ำดีถ้าน้ำเสียจะเป็นสีออกเหลืองๆแดง
อ๋อเออถ้าน้ำบาดาลก็คงจะออกสีเหลืองมั้งนะ
ๆไม่แน่ใจครับ ถ้าเลี้ยงรอดก็น่าจะ ต้องดูว่าเรารอดเปล่า
ต้องเป็นน้ำสีเขียวนะคะทุกท่านเป็นน้ำดีนะคะน้ำสีเขียวเนี่ยน้ำดีถ้าน้ำเหลืองเนี่ยน้ำเสีย
สักยุแต่ผมจะใช้วิธีการแบบว่าทุกเช้าอ่ะจะเปิดสเปรย์น้ำเบาๆ ตอนเช้า
ประมาณไหนคะอย่างนี้เหรอคะน้องโอ๊ตลองเปิดดูสิ
มันต้องเปิดก๊อกใหญ่ที่ปั๊ม
อ๋อ
<laughs> ใช่มันกับออกน้ำเบาๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสัก
สเปรย์น้ำเบาๆตอนเช้าเพิ่มออกซิเจน
ครับสัก 30 นาที เพิ่มออกซิเจนแล้วก็เพิ่มระดับน้ำไปเรื่อยๆ
อืม
ให้ได้น้ำใหม่ตลอดทุกๆวัน
อ๋อ
คือจะไม่ใช่แบบว่า
ให้เขาล้นออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อให้เขาล้นออกนะครับเติมน้ำเจือจางน้ำเก่าเนาะ
ครับ
ให้น้ำสะอาดให้น้ำเจือจางตลอดเวลา
ให้น้ำมันได้น้ำใหม่ตลอด แล้วก็ตอนกลางคืนก็เปิดออกซิเจนให้เพราะว่า
อืม อืม
กันออสน็อกตอนกลางคืนครับ
อ๋อตอนกลางคืนก็ต้องเปิดออกซิเจนนะคะตัวใหญ่เลยโอ้ยครูจะเพาะไหวหรือน้องโอ๊ต <laughs> มันจะเพาะได้แล้วก็ตั้งทุกท่านดูเนี่ยหือ
ถ้าเกิดว่าบางๆมันไม่มีปัญหาครูเรื่องออกซิเจนใช่ครับถ้าบางๆผมใช้ปั๊มหัว20
เหรอคะ อ๋อ
หัว
อืม โอ้ยก็ตัวเล็กๆเนาะพูดถึงว่าแม่ไม่เคยเห็นหรอกนะคะไอ้ตัวอย่างเงี้ย
ครับ สั่งมาจากในเน็ตอยู่ประมาณ700 กว่าบาท
700 กว่าบาทปั๊มนี้
ครับ ถ้าขายตามร้านปลาสวยงามน่าอยู่1,000 กว่าบาท
อ๋อค่ะก็นี่ไงค่ะมีหัวออกอะนะคะ
ใช้แค่หัวเดียวดันแค่หัวเดียว
อืมหัวเดียวสามบ่อเลยเหรอคะ
แต่ใช้ไม่ใช่ครับใช้แค่ไอ้สายทางเดียวเพราะว่าให้น้ำมันไหลให้น้ำไอ้ให้ลมมันนะครับแรงดันมันไปแค่ท่อเดียวมันได้แรงครับ
อืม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 ต้องเรียนรู้ ไปเรื่อยๆนะคะถ้าออสเยอะลูกออสเยอะๆเนี่ยนะคะออกซิเจนไม่พอจะต้องเติมให้เขาค่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะออกไข่เยอะ
อืม เยอะมาก
<laughs> ตอนแรกคือถ้าเกิดตอนกลางคืนนะครับครูมันจะเต็มผิวน้ำเต็มหมดเลย
แล้วคะ
ใช่ครับ
ตอนกลางคืนเหรอคะ
ใช่ครับมันจะขึ้นมาฮุบอากาศตอนกลางคืนตอนนี้มันยังมีออกซิเจนในน้ำมันก็เลยเนี่ยมันจะขึ้นมาฮุบแบบตัวนั้นนะแต่มันจะขึ้นมาเต็มผิวน้ำเลย
อ๋อ อืม คาดว่ามีอยู่หลายหมื่นตัวนะคะทุกท่านเนี่ย
หลายหมื่นแล้ว
โอ้ใครสนใจลูกออสนะคะอีก3 อาทิตย์ติดต่อน้องโอ๊ตได้เลยนะคะเดี๋ยวแหม่มจะทิ้งเบอร์โทรให้หรือไม่ก็ติดต่อแหม่มก็ได้นะคะลูกกบกบเหลืองเนาะน้องโอ๊ต
ครับ
กบกบเหลืองค่ะกบ สามสายพันธุ์หรือกบ bullfrog
กบลูกผสมเอากันอะไรครับ
มี bullfrog เป็นหลักด้วยนะคะกบเหลืองกบลูกผสมเนี่ยจะโตไวมาก นะคะนำมาเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะได้ความรู้จากลูกศิษย์เนี่ยค่ะถ่ายทอดแลกเปลี่ยน
ตอนเย็นนี่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครู
สอนด้วย เริ่มเห็นแล้วค่ะทุกท่านเนี่ย
แล้วตอนกลางวันร้อนๆคือมันไม่ขึ้นนะครูมันจะอยู่ใต้ผิวน้ำเลย
บุ้งบิ้งบุ้งบิ้ง อยู่ข้างใต้ผิวน้ำมันจะเย็นเนาะ
ผมเลยตอนนั้นผมก็เลยเอาสแลนเนี่ยมาช่วยคลุมให้มันน้ำเย็นลงบ้าง วันนี้ร้อน
แต่กลางคืนต้องเปิดใช่ไหม
ครับ
ให้ออกซิเจน
วันนี้ร้อน42 องศาตอนกลางวัน
ได้ เดี๋ยวจะเป็นลูกอ๊อดต้ม <laughs> น้องอ๊อดมีแนวทางขายลูกอ๊อดยังไงคะเนี่ย
ขายลูกกบเป็นหลักครับครู
ลูกกบ
ใช่ครับขายลูกกบแล้วก็กบเนื้อครับ
ลูกกบลูกกบ
กบเนื้อก็จะขายเป็นช่วง ตั้งแต่เป็นช่วงครับบางอาจเป็นอาทิตย์เอาทุกอาทิตย์ออกทุกเดือนอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ช่วงถ้าเหลือลูกกบเยอะก็ได้เป็นกบเนื้อเยอะครับ
ลูกกบนี่คือมันประมาณไหน3 อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับประมาณก็ไซส์ตัวไซส์เท่าเหรียญ5ครับตัวละบาท
ตัวละบาทเหรียญ 5
ครับไซส์มาตรฐานมาก
3 อาทิตย์
คือหางขาดยังไม่ขายก็คือให้มันกินอาหารเก่ง ค่อยขาย
หางขาดก็ต่อไปอีกใช่ไหมคะ
ครับเพราะคุณให้มันแบบแข็งแรงแล้วครับ เวลาส่งจะได้สบายใจพาลูกค้าไปเลี้ยง
วิธีการส่งยังไงคะ
ก็ ผม
ถ้าไปต่างจังหวัดนี่ส่งไหมคะ
น่าจะยังไม่ได้ส่งครูเพราะว่าผมกลัวใส่พัสดุไปแล้วมันตายระหว่างทางครับ
เนาะ ใช่ตายหนึ่งแน่ๆเลยค่ะ
ก็เลยน่าจะถ้าไม่ได้มารับที่นี่ก็จะใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ใส่ตะกร้า ครับส่ง
ส่งถุงปุ๋ยใส่ตะกร้าส่งไปทางไหนคะรถบขส.
ครับ ก็คือ ขับรถเองครับ <laughs> ขับรถส่งเอง
อ๋อในจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะสุรินทร์ศรีสะเกษใกล้เคียงนะคะถ้าปริมาณมากๆ
ครับในจังหวัดสุรินทร์และใกล้เคียง ครับ
ก็ส่งนะคะหรือถ้าไม่มาก ก็คิดค่าขนส่งเลยเนาะบริการนะคะ เนี่ยค่ะ
มาที่นี่ก็แถมให้ไปค่าน้ำมัน
<laughs> มาได้เลยนะคะบ้านไพรการนะคะบ้านไพรการหลังโรงเรียนสังขากันทุกท่านนะคะหนุ่มน้อยนักประมงนะคะเนี่ย
ไอการ ที่มาบุกเบิก แต่ที่มาบุกเบิกใหม่ไม่มีบ้าน <laughs> มีแต่เสียพื้นหมอนใบ
ค่ะ <laughs> อาณาจักรของหนุ่มน้อยนะคะสวนยางไข่น้องเอิร์ธ
ยางผมนะ
นี่เห็นไหมคะสวนยางก็ใช่ กระหน่ำยังไม่มีเลยค่ะทุกท่านฝนตกมาเปียกแน่นอน
ซื้อเต็นท์มาแล้วครูเพิ่งได้มาเมื่อวาน
เต็นหน้าร้อนเนี่ยนะ
รอผมค่อยกลางหน้าฝนครับหน้าร้อนก็รอเขาดาวก็รอ
<coughs> ค่ะ บริเวณของน้องโอ๊ตนะคะน้องโอ๊ตน้ำมาจากไหนนี่
นู่นจากสระชลประทานตรงนู้นครู
ไหนคะอ๋อทางนู้นอ๋อชลประทานกับทุกท่านไม่ใช่สระตัวเองด้วยนะคะสูบมาดูดมาเนาะ
เป็นระบบแชร์น้ำสลับ ญาติกัน คือที่ตรงนี้เป็นที่ญาติกันคือ แชร์ปั๊มกันแล้วก็ต่อท่อใหญ่เมนเดียวแล้วก็แบ่
อ่าค่ะ
งใช้น้ำมาใครอยากจะใช้ก็ต่อเอาแล้วก็แชร์ค่าใช้จ่าย
อ๋อ ค่ะน้ำชลประทานนี้มาจากไหน
ถ้าน้ำฝนเนี่ยครับน้ำฝนมันลงไป คะแนนน้ำฝนมันก็ลงไปเป็น
ขุดคลองไว้บ่ หรือ
ขุดสระ
ขุดสระใหญ่ไว้
ขุดสระนี่เป็นสระของหมู่บ้านครับ
อ๋อ แล้วก็เปิดมาใช่ไหมคะเปิดใส่คลองมาเรื่อย
ก็เอาปั๊ม ไม่ใช่เอาปั๊มไปดูดเอาใส่ท่อมาเลยครับ
ๆอ๋อ อ๋อนะคะ
น้ำก็ใช้เหลือเฟือ
ค่ะ
<laughs> เหลือเฟือครับใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด
ตรงนี้น่าจะเก็บน้ำได้ดี
ครับ
เนี่ยค่ะทุกท่านแหม่มก็เนี่ยแหละอยากเนี่ยน้องโอ๊ตแบ่งไข่ครูบ้างเด้อรอบหน้า
ครับครับ
เมื่อไหร่น้องโอ๊ตจะเพาะมันอีก
อีกสัก3 วันครับผมรอผมจะทำไอ้นี่เสร็จก่อนเลย
บ่ ไหนคะ อันนั้นทำอะไรคะโอ้ไปดูอีกค่ะทุกท่านแค่นี้ยังไม่อะนะคะอยู่ที่บ้านก็มีตั้งเยอะออกมาข้างนอกอีก
ไม่ต้องมุดตัวต้องเดินเข้าออกตรงนี้เลยครับ
มีวางลวดด้วยนะคะเนี่ยกันวัวตัวเองอะค่ะออกไปนาของคนอื่น ไปกิน พืชผักคนอื่นนะคะ
อยากบ่อคือดันบ่อใหม่สดๆร้อนเพิ่งชั่วโมงที่แล้วนะครู
<laughs> ดันบ่อเพิ่มอันนี้จะทำบ่อแบบไหนน้องโอ๊ต
อนุบาลก็จะเพาะใส่กระชังบกแล้วก็ไข่มา
อ๋อเอาไข่มาโรย อือฮึ
ก็ใช้เวลาเตรียมน้ำประมาณวันเดียวก็คือวันหนึ่งแล้วก็เติมพวกจุลินทรีย์พวก จุลินทรีย์พวกอะไรอะพวก ที่อาหารของพวก โรนิเฟอร์ไรแดงอะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นอาหารธรรมชาติเงี้ย
อืมอืม
ลดต้นทุนเพราะบ่ออย่างเงี้ยผมไปศึกษามา มันลดต้นทุนได้เยอะแล้วก็ได้กบปริมาณที่เยอะแล้วต้นทุนบ่อมันถูกกว่ากระชังโซน
อืม ค่ะ
บ่อนี้ผมวางงบประมาณทำบ่อแค่1,000
อืม แล้วคะ
ครับ
อุ้ยไถก็หลายบาทแล้วเด้ไถดันดิน
อันนี้ไถ 500
เออไถ500อีก500
500ผ้าแยงก็
พ่อแยง
2 มวนก็ มวนละ 150
เนี่ยค่ะทุกท่านอันนี้บ่อดินนะคะบ่อดิน เอาไข่มาโรยอีก3 วันเรามาดูกันค่ะน้องโอ๊ต เพาะไข่เผื่อครูด้วยเด้อ
ครับได้ครับ
เพราะว่าครูจะเราเอาไปลองน้ำบาดาลกับน้ำสระเดี๋ยวจะสูบน้ำสระขึ้นมา2บ่อว่าอันไหนมันจะได้ดีสำหรับที่บ้าน
มันต้องมาเอาแต่เช้าครู
ได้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 
ครับ หรือใส่
เอามาเอาแต่เช้าได้เนี่ยค่ะทุกท่านพาทุกท่านมาชมนะคะเริ่มต้นปีของน้องโอ๊ตนะคะเริ่มต้นเพาะเป็นการเพาะครั้งที่2นะคะครั้งแรกไม่ประสบผลสำเร็จนะคะใช้น้ำบาดาลค่ะน้ำบาดาลมันเค็มมากนะคะลูกออส
น้ำบาดาล
อยู่ได้3 วัน
ครับ3 วันขาอากาศตายแล้วครู
ยุบไปเรื่อยๆค่ะ3 วันก็ตายไปเรื่อยบ้านแหม่มก็น้ำบาดาลเหมือนกันค่ะก็เลยจะลองขอไข่น้องโอ๊ตเนี่ยนะคะไข่กบน้องโอ๊ตไปลองดูว่าน้ำบาดาลที่บ้านแหม่มจะโอเคไหมแหม่มจะเปิดน้ำไว้สักประมาณ3 วันทิ้งไว้ นะคะแล้วก็จะเอาน้ำสระในน้ำสระที่บ้านก็มี มาลองดู2อย่างนะคะเอาล่ะขอบคุณน้องโอ๊ตนะคะวันนี้พามาชมแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อะไรเขาบอกว่า